ขออนุญาตชี้แจงลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกท่านค่ะกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นกระเป๋าสตางค์มงคล ถ้าจะพูดถึงกระเป๋าสตางค์มงคลทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีสีของกระเป๋าสตางค์ซึ่งเป็นความมงคลเฉพาะบุคคล รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ตามหลักฮวงจุ้ยและกระเป๋าสตางค์ใบนั้นต้องผ่านพิธีปลุกเสกซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็มีความเป็นมงคลตามลักษณะของกระเป๋าสตางค์มงคลทั่วๆไปนะคะ แต่กระเป๋าสตางค์ของเราได้เสริมความเป็นมงคลมากกว่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ซึ่งจะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและเสน่ห์เมตตารวมถึงยันคาถาซึ่งเป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินค้าขายเสน่ห์เมตตา และก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะ นอกจากนั้นแล้วด้านในของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบค่ะ เราก็จะมียันพลังตัวเลข 16 ตัว ซึ่งจะเสริมความเป็นมงคลนอกเหนือจากยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ยันพลังตัวเลข 16 ตัวนี้จะเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ในเรื่องของชื่อเสียงหากท่านไหนที่ทำกิจการร้านค้า หรือทำการงานใดๆต้องการให้มีชื่อเสียง ต้องการให้มีคนรู้จัก ซึ่งแน่นอนค่ะถ้ากิจการร้านค้าหรือภารกิจการงานที่คุณทำเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง ก็จะเป็นที่มาของเงินนะคะ นอกจากนั้นแล้วยันพลังตัวเลข 16 ตัวก็จะเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์ซึ่งเสน่ห์ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะ ก็หมายถึงเงิน ดังจะเห็นได้จากหลายท่านที่มีการลงณหน้าทองหรือการทำสาริกาลิ้นทองนะคะ และกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบยังมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งก็จะมีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการงานและโชคลาภแต่ถ้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราใบไหนนะคะ ที่ไม่มีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เราก็จะแจกฟรีทันทีให้กับลูกค้าค่ะธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความเป็นมงคลเหมือนเหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือสัญลักษณ์ต่างๆในกระเป๋าสตางค์เป็นสัญลักษณ์สากลที่จะช่วยดึงดูดในเรื่องของการเงินโชคลาภและก็ในเรื่องของเสน่ห์เมตตาค่ะลูกค้าท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปนะคะ เราจะมีนามบัตรซึ่งข้างในนามบัตรนี้จะเป็นรายละเอียดวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภซึ่งศาสตร์นี้เป็นที่แพร่หลายมากๆที่ประเทศญี่ปุ่นและบ้านเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภนอกจากความเป็นมงคลของกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและพุทธคุณต่างๆที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบนะคะ ผ่านพิธีปลุกเสกเราให้ท่านเจ้าอาวาสซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะเป็นผู้ทำการปลุกเสกการที่เราใช้วิธีการอุทิศบุญเปรียบเสมือนเป็นการขออนุญาตครูบาอาจารย์ศาสตร์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ยันคาถา ครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลข ครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยรวมถึงพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ที่เรานำไปปลุกเสกซึ่งเราก็จะมีเคล็ดลับวิธีการใช้พุทธคุณต่างๆใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้กับลูกค้า วิธีการใช้เคล็ดลับนี้ก็ง่ายๆค่ะ แค่ครั้งละ1 นาทีเองนะคะ ไม่ต้องใช้วัสดุอื่นใดใช้แค่วิธีการตั้งจิตอธิษฐาน ซึ่งเราก็จะมีรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้าหลายท่านของเราหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขแล้วปรากฏว่าได้ผลดีในเรื่องของการเงิน แต่ก็อยากได้โชคลาภเราจึงแนะนำให้ทำการอุทิศบุญเพิ่มในทุกๆวันปรากฏว่า หลายท่านก็ได้โชคลาภมานะคะ กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังแท้และหนัง PU ลูกค้าท่านไหนสนใจหนังแบบไหนรุ่นไหนแจ้งเราได้นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเราจัดส่งให้ลูกค้าฟรีทั่วประเทศ ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่ากระเป๋าสตางค์ท่านไหนที่สะดวกเป็นวิธีการโอนเงิน เราจะแจกฟรีทันทียันถุงเงินหรือถุงทองแต่ท่านไหนที่สะดวกเป็นวิธีการเก็บเงินปลายทาง เราจะจัดส่งให้ฟรีทั้งค่าจัดส่งและค่าเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าสะดวกรับกระเป๋าสตางค์แบบไหนก็เลือกได้นะคะ ถ้าอยากได้ของแถมเป็นยันถุงเงินหรือยันถุงทอง ก็ให้ใช้วิธีการโอนเงิน ถ้าอยากจะใช้สิทธิพิเศษในการเก็บเงินปลายทาง ก็ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ลูกค้าไม่ว่าจะใช้วิธีการโอนเงิน หรือวิธีการเก็บเงินปลายทาง เราก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ เพียงแต่ท่านไหนที่ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทาง เราก็จะรับผิดชอบในเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าปลายทางให้ลูกค้า ท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงิน เราก็จัดส่งให้ฟรี และแถมยันถุงเงินหรือถุงทองให้ลูกค้าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะลูกค้าท่านไหนที่หลังจากรับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปได้แล้วประมาณ 3 เดือน แต่ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0612399287 ซึ่งลูกค้าของเราก็มีหลายช่องทางนะคะ บางท่านก็ใช้วิธีการสั่งกระเป๋าสตางค์ผ่าน Facebook บางท่านก็ใช้วิธีการโทรศัพท์มาสั่งจองแล้วใช้วิธีการเก็บเงินปลายทาง หรือบางท่านก็ใช้วิธีการทักมาทางไลน์นะคะ ไม่ว่าลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข จะสั่งจองกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทางช่องทางไหนนะคะ ถ้าหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วประมาณ 3 เดือน ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับมาหาเรานะคะ ซึ่งเราจะมีเคล็ดลับพิเศษส่งมอบให้สำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งบางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของฐานบุญค่ะ เพราะเราไม่ทราบว่าช่วงเวลานั้นเรามีปัญหาในเรื่องของฐานบุญหรือเปล่า แต่การที่เราให้ลูกค้าใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข 3 เดือน แล้วใช้วิธีการอุทิศบุญ เพื่อเป็นตัวเสริมในการดึงดูดสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา แต่ก็จะมีลูกค้าบางท่านค่ะ ที่ในช่วงเวลานั้นมีปัญหาในเรื่องของฐานบุญนะคะ เราก็จะมีเคล็ดลับพิเศษส่งมอบให้สำหรับลูกค้า ซึ่งลูกค้าที่ปฏิบัติตามเคล็ดลับของเรานะคะ ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินดีขึ้นนะคะ ค่ะท่านไหนที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมมากไปกว่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันเวลาการเปิดกระเป๋าสตางค์เคล็ดลับต่างๆในเรื่องของการจัดนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์รวมถึงก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่สอบถามวิธีการดูแลรักษากระเป๋าสตางค์ก็สามารถทักกลับเรามาได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นเจ้าของแบรนด์กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขจะใช้วิธีการตอบลูกค้าเองนะคะ เราจะไม่ใช้แอดมินในการตอบลูกค้านะคะ เพราะว่าส่วนตัวต้องการที่จะดูแลลูกค้าแต่ละท่านให้มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะรีวิวที่ลูกค้าเห็นในขณะนี้นะคะ เป็นรีวิวผลตอบรับของลูกค้าหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งหลายท่านก็น่ารักมากๆนะคะ รีวิวผลตอบรับมาให้เรา แต่บางท่านก็ใช้วิธีการโทรแจ้งเรามานะคะ อันนี้แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวกนะคะ ซึ่งผลตอบรับของการใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรามีมากจริงๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกท่านมากๆนะคะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ